แซ่บๆจ้า
<laughs>
ครับครับ
โอ้ยแม่ คือดอกแข็งแต่
อืม อ่าเสียหายแล้วครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะทำขาย ได้กำไร เอาไปซื้อ
แม่หลายคักเนี่ยรามนับสิบประเทศ หรือไอคอน แซ่บๆค่ะ
แม่นบริษัทที่เขาจับอยู่นี่สิ
แม่ที่จับพบได้แล้วนะ
พอดาราเนี่ย
แม่ ต่างประเทศก็เสียหายคือกัน ยี่สิบล้านบาทความเสียหายกว่าล้านบาทปื๊ดหลายแท้
อืม แม่ สิบประเทศ
หึ
สิบประเทศ ทั้งหมดยี่สิบล้านบาท
แซ่บ
พอเงินไว้บ่ละ
อะไรเยอะ
มันก็บ่มีเงินสิแหล้วคุณก็มีมี
จะกิน
เรื่องมันก็ไปนี่ ว่าให้คนซื้อ
โอ้แล้วว่าเบิ่งมันเด้อ
ฮะ เก่งเนี่ยเขาวันหยุดเขาซอยพ่อแม่
หมายถึงตอนไหนเขาจะได้ไปขายอยากได้เงิน
โอ้
ร้อนเงิน
อื้อหือ เนี่ย
บอกเสียงมาแม่ บอกเสียงมา
เก้าร้อย สามสิบสามล้านบาท ไม่เสียหายครับ
ก็อยากจะทำ แม่ เอ็นไอ้น้องจีบแบกน้ำแข็งมาเมื่อกี้ป่ะยุดอันยุดตลาดอะไอ้ดิดอันอันอันโต๊ะเขา
เดี๋ยวมันกระจกให้รถผ่านได้เนี่ยลูก
อืม ก็บ้านอยู่นี่
จะอิ่มแล้ว ครับเกือบ ระเบิดตัวน่ะ
เฮ้ย
เขาไปวางด้วยตึกดีไอคอน โอ้เขาถ่ายโฆษณา
ว่าระเบิดแม่นล่ะบัดนี้เขามาเบิ่งแล้วมันเป็นระเบิดปลอม
มันจะขอลงไลน์แล้วเนาะค่ะ ไปหาซักผ้าก่อนเนาะค่ะไปตอนเที่ยงจะมัดเที่ยงบ่ายๆจะพาตำตำบักหุ่งกินกันค่ะ
อืมเออ
แค่นี้